เอาละครับ Thief Simulator ครับ เดี๋ยวงานต่อไปของเราก็คืองานปล้นธนาคารนั่นเอง เหมือนแถวนี้มันมีอะไรให้ขุดด้วย แต่ผมยังไม่ได้ขุดเลย มันอยู่ใต้หินนี้เหรอ ช่างมันเถอะ โอเคครับ ภารกิจต่อไปครับ งานใหญ่ปล้นธนาคารครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือซื้อลูกดอกยาสลบก่อนนะครับ ลูกดอกยาสลบ อยู่ไหน วะ นี่ครับ Tranquilizer Dart นะครับ แล้วก็ไปครับโดยการปล้นธนาคาร Central Bank นะครับ เอ้ยเดี๋ยวนี้คืออะไรอะ Devil's Lair อ๋อ เป็นของกิจกรรมเทศกาลฮาโลวีนแน่เลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเล่นทีหลังนะครับ เราจะเข้าไปทำงานหลักกันก่อนครับ เห็นตามในเรื่องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจนี้เสร็จนะครับ งานนี่ทุกอย่างที่เราติดเนี่ยก็จะหายไป โอ้โห นี่มันกว้างอยู่นะเนี่ย เชื่อโคตรกว้างเลย มากล้องหนึ่ง มากล้องสอง มากล้องสาม มากล้องสี่ ถ้าเราไม่เข้าจากทางด้านหน้าเราสามารถเข้าจากทางอื่นได้บ้างไหมวะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะ คือแบบ เหมือนยามมันเฝ้าด้านหน้าเยอะ อันดับแรกนะครับ ผมว่าเราเข้าไปเฉยเอ้ยเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเราสะเดาะก่อนเลยเนี่ย ผมว่าอาจจะมีระบบรักษาความปลอดนี่ไงผมว่าแล้วเจอแล้วครับ เจอแล้ว ปิดระบบรักษาความปลอดภัยก่อนอันดับแรกนะครับผม แล้วผมก็จะลองเดินดูรอบๆนะครับ ว่ามีตรงไหนให้เราแฮ็กอีกหรือเปล่านะครับ เช็คก่อน เดินเช็ครอบๆ ปั๊บ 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 ตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีไหม มีอะไรอีกไหม ปั๊บ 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 วิ่งเช็คเลยแล้วกัน วิ่งเช็ค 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 ไอ้หมอนั่นใครอะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งเช็คดูครับ ถ้าเราไม่เข้าจากทางด้านหน้า เรามีทางเข้าอื่นไหมวะ เอาโน้ตบุ๊กไถๆเลยครับผม เพื่อเจอ อ่ะ ดูเหมือนจะไม่มีแล้วนะ แล้วมันไม่มีทางเข้าด้านหลังเลยเหรอวะ มีพุ่มไม้ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไม่ใช่ กูไม่ได้ออก กูไม่ได้ออก กูจะดูว่ามันกระโดดเข้าได้หรือเปล่าเพื่อน อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เวรกรรม แล้วกูกลับมา อุตส่าห์วิ่งเช็คอย่างดี แต่ดูเหมือนว่าข้างหลังมันเหมือนจะมีทางเข้าปะ ถ้าเราเข้าไปข้างหน้าตรงๆเลยผมว่าไม่น่าได้ครับ เดี๋ยวเราลองเอาโน้ตบุ๊กสแกน เนี่ยมันมี security panel dock ตรงเนี้ย ที่แบบสามารถ สะเดาะได้ หมายถึงแฮ็กได้นะครับ มันจะทำให้เราเข้าประตูได้มั้งนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ะ แต่เราแฮ็กไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลอง ผมจะลองไถดูอีกรอบ ผมอาจจะพลาดอะไรสักอย่างหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรให้เราแฮ็กแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว เนี่ยไม่มีอะไรให้เราแฮ็กแล้วผมวิ่งรอบๆก็ไม่เจอ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บทำไมผมใช้โดรนบินไม่ได้วะ เดี๋ยวลองดูดิเราโดดเข้าได้เปล่า นี่ไงผมว่าแล้วแม่งต้องโดดเข้าได้ แล้วตรงนี้คืออะไรครับ Electric Fuse อ๋อเดี๋ยวเราสะเดาะก่อนเลย เป็นที่ปิดกล้องวงจรปิดนะครับ โอเค ทีนี้ก็ลองดูว่าผม ตรงนี้สะเดาะได้ไหมสะเดาะได้ดีครับผม ปั๊บ โอเค โอเคครับผมแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวโดนสงสัย ถือปืนยาสลบตอนนี้กล้องวงจรปิดทุกตัวดับอยู่นะครับ เฮ้ยประตูนี้ ผมเข้ามาแล้วแบบเนียนๆไอเชี่ยไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นครับ โอ้โหไอพี่ยามคนนั้น ไอพี่ยามคนนั้น จริงๆ ผมอยากแฮ็กเอ้ยเขาเดินลงมาวะเขาไปไหนวะ เขาไปไหนของเขาวะจะมีคนเข้าห้องน้ำไหมวะ ไม่น่ามีใช่ไหม โอเค ผมว่าผมได้โอกาสแฮ็กตู้ ATM แล้วแหละ ครับ
Get away from me.
Get away from me อะไรวะ ในนี้มีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ย มีหนึ่งตัวครับ โอเคผมจะลองแฮ็ก ATM ดูนะครับ ทันไหมวะ3ไม่ใช่ ไอเชี่ยมีคนเดินมา เกือบแล้วหูใครจะไปแฮ็ก ATM ทันวะเดินไปเดินมาแบบนี้ หรือว่าเราต้องใช้ walkie talkie วะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ walkie talkie ล่อเขาได้ปะ โอ้โหไม่ซื้อมาด้วย walkie talkie กู โอ้แฮ็ก ATM ลำบากครับ ยกเว้นว่าเราจะยิงยาสลบเขาแล้วก็แฮ็กอะ แฮ็กมันใช้เวลาสักพักเลยนะเว้ย ไอหมอนี่มันเดินไปเดินมาตลอดเลยนี่หว่า กว่าที่เขาจะออกไปด้านนอกก็ช่วงบ่ายสองครับเอ้ยบ่ายสองก็อีกแป๊บเดียวดิ ก็ไม่น่ามีใครอยู่แล้วปะ โอเคผมจะลองดูอีกรอบ อันนี้เขาจะไปตอนบ่ายสามครับแสดงว่าเรามีเวลาแฮ็กแค่1 ชั่วโมงครับผม2ไม่ใช่1ได้1 3 5 5ใช่6 7 7ใช่6 1โอเคได้แล้วครับแฮ็กเสร็จแล้วอันแรก โอเคต่อไป ต้องรีบหน่อยครับผม2ใช่ อันนี้อาจจะเป็น2 4ไม่ใช่ อาจจะเป็น6อาจจะเป็น7อันนี้ไม่ใช่7 2หรือว่าอันนี้เป็น2อันนี้เป็น5 4ไม่ใช่8 8ไม่ใช่ แสดงว่าเป็น อันนี้7อันนี้2โอ้โหไอ้เชี่ยชิบหายละ ต้องแฮกใหม่วะ บ่าย 3ไอ้หมอนั่นมันจะเดินมาแล้วอะเราแฮกไม่ได้แล้วครับเราแอบขึ้นข้างบนดีกว่า แล้วก็ต้องระวังกล้องวงจรปิดด้วย แล้วก็ด้านล่างนั้นเดี๋ยวเราต้องไปเอาของด้วยนะครับแต่เราขึ้นมาด้านบนก่อนอันดับแรก ต้องค่อยๆครับผม ทีนี้เนี่ยมันมีอะไรแพงบ้างผมจะหยิบของละ โอ้โหน้ำหนัก3โลผมไม่อยากหยิบเลยครับอันนี้แต่อันนี้พอได้อยู่1กิโลครับ เราแอบเข้ามาแล้ว ราคา300อยากได้ปะเอามาก่อนแล้วกัน ถ้าหนักมันหนักก็ค่อยว่ากัน ผู้ช่วยเรามาได้ปะวะ ผู้ช่วยเราไม่รู้ว่ามาได้หรือเปล่าผมว่างานนี้อาจจะต้องทำคนเดียว ตรงนี้สะเดาะได้ครับ ปั๊บโอเคค่อยๆ ห้องนี้ไม่มีใครครับ ล็อก ผมใช้ skill นี้เลยก็ได้นะ เนี่ย สแกนว่ามีอะไรแพงบ้างครับ โอเคอันนี้แพงอันนี้ก็แพงอยู่แต่มันหนักไปไม่หยิบครับ ต้องรีบหน่อย โทรศัพท์1อัน หูฟังเอา อันนี้เอา อันนี้5กิโล5กิโลเลยนะเว้ยอยากหยิบอยู่แต่ว่าเราต้องเผื่อที่ไว้หยิบทองด้วยนะครับ โอเคที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรปะ นี่ครับแถวนี้ไม่มีคนได้สบายๆกล้องวงจรปิดมีไหมวะ ไม่น่ามีนะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างอีกนะเนี่ย ค่อยๆปั๊บ ตรงนี้ไม่มีอะไรพิเศษอะครับ โอเคมีเจนั่นออกไปข้างนอกแล้ว เราน่าจะเดินสะดวกอยู่ในระดับหนึ่ง ประเด็นคือทางลงใต้ดินอยู่ไหนวะ กล้องวงจรปิดมีไหม ไม่มีนะพับ โทรศัพท์ โอ้โห ต้องมานั่งสะเดาะอีก ไวเลยไวเลย โอเคเปิดได้ไม่มีเสียง ตรงนี้น่าสนใจมีตู้เซฟครับ มีหูฟังมีโน้ตบุ๊ก2กิโล อันนี้ หยิบมาก่อนแล้วกัน ตรงนี้ครับมีตู้เซฟให้แงครับแงก่อน ภารกิจของเราก็คือ มาเอาทองนะครับแล้วเขาบอกว่าของมีค่าก็คือ แว่น VR แล้วก็ Silver Gold Watch in Safe ก็คืออันนี้นะครับผม อุ้ยแป๊บนึงนะ72ต่อไปเลข10เป็นกุญ นาฬิกา แพงๆเลยในตู้เซฟนี้ เดี๋ยวเราหยิบก่อน ปั๊บ โอเค สวยๆเลยครับผม ไม่มีคนมาแถวนี้นะ ปั๊บ เงิน หยิบเงิน โอเค อันนี้ดูเหมือนจะเป็น อ๋อ แผงวงจรเลเซอร์นะครับ ตัดออกก่อน ตัดออกก่อน โอเคครับ ไปได้หรือเปล่าเนี่ย มีคนนั่งอยู่ตรงนั้น เชื่อผมจะเดินไปได้เหรอวะ เขาจะอยู่ที่นี่จนถึง6 โมง โอเค งั้นรอก่อนครับ งั้นรอก่อน เราต้องหาทางลงไปข้างล่างอีกเลยครับ อันนั้นด้านนอกไม่เกี่ยว ทางลงด้านล่างอยู่ไหนวะ เหมือนเซฟมันจะอยู่ด้านล่างปะ ตอนนี้เราได้นาฬิกาเงินมาแล้ว เหลือ ลงไปด้านล่างนะครับ รอ6 โมง เดี๋ยวเขาจะลุกออกไป ไปนู่นกลับบ้านเลย น่าจะกลับบ้านเลยครับ โอเค กลับบ้านแล้ว ทีนี้ก็ต้องระวังยามอย่างเดียวนะครับ ใช่ป่ะ อ้าวยังเหรอ ยังอีกเหรอ6 โมงแล้วมึงกลับได้แล้ว อ่ะผมจะนั่งรออีก1 นาที รอไปก่อน ในระหว่างนี้เราคิดแผนกันดีกว่าครับ เราจะหาทางลงข้างล่างยังไง ซึ่ง ตามแผนที่ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเราต้องลงไปทางไหน ไอพี่ยามนี้มึงอยู่ตรงนี้จนถึง6 โมง ขึ้นไปที่ชั้นบนตอน1 ทุ่ม ชั้นบนเราไม่มีอะไรต้องหยิบแล้วนี่ครับ Panel Manager Interior Camera อ๋อ ชั้นบนมันมี แผงวงจร แผงควบคุมกล้องอยู่นะครับ จริงๆเราต้องกลับขึ้นไปด้านบนนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากัน ทีละอย่างทีละอย่าง ค่อยๆค่อยๆ เมื่อกี้ตอนเราขึ้นไปก็ไม่ได้ดู แต่เดี๋ยวตอน1 ทุ่มเขาจะขึ้นไปทางนู้น เดี๋ยวเราขึ้นบันไดซ้ายไปไง รอไอ้หมอเนี่ยลุกออกไป ไปยัง โอเคไปแล้วเขากลับบ้านแล้วครับ แล้วพี่ยามก็ไปแล้วด้วย โอเคครับผม มีตู้ ATM อีกตู้หนึ่งที่ผมอยากปล้นอยู่เหมือนกัน นี่ครับทางลงด้านล่าง โอเคเจอแล้ว แว่น VR ได้แล้วแฟลชไดรฟ์ โอเคครับ อันนี้อะไรเนี่ย Easter egg เหรอ ปึ๊บ โอเคครับ เนี่ยครับ เฮ้ย พี่ยำมันกำลังลงมา เชี่ย มันจะมาทางนี้เหรอวะ เชี่ยโคตรอันตรายเลยเอ้ยเอาเงินสดก่อนค่อยว่ากัน ถ้ามันมาทางนี้ผมจะต้องเอาปืนยิงมันนะครับ โอเค โอเคเข้าไปแล้ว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  นั่นนะครับทองที่เราต้องไปเอา รีบวิ่งกันไป ปั๊บ ปั๊บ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  อุ้ยเขาไม่เห็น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  โอเค โอเคโอเคโอเคไม่มีใครเห็นนะผม เอ้ยอะไรวะ เชี่ย ชิบหายแล้ว โอเคยิงยาสลบก่อน ต้องหาที่แอบครับตอนนี้เหมือนตำรวจกำลังมา ถอดก่อนปึ๊บ ไอ้เหี้ยแม่งมีฮอมาเลยเหรอ โหดไปวะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปิดระบบไอ้นี่แน่เลย ระบบรักษาความปลอดภัยอ่ะแล้วเราแงะไม่ได้ครับทุกคน เชี่ยตำรวจกำลังมาเอาไงดี ไม่มีที่แอบด้วย ชิบหายของจริง ชิบหายของจริงครับ หาที่แอบก่อน โอเคตำรวจไม่เห็นเรา ตำรวจไม่เห็นเราครับ ต้องหาที่แอบก่อน
I'm disappointed.
จริงๆเราเข้าไปแอบในนี้ได้นะ โอเคมันจะเช็คทุกห้องเปล่าวะ เชี่ยตำรวจจะเช็คทุกห้องไหมเนี่ย ชิบหายแล้วมันวิ่งมาทางนี้ มันวิ่งมาทางนี้โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมรู้แล้วฮะลองใช้โน้ตบุ๊กแฮก ระบบแงะประตูก่อนแน่เลย ผมก็ลืมไปครับไม่รอบคอบเลยฮะ โอเคดาวตำรวจกำลังหายไอหมอนั่นมันจะตื่นหรือยังวะมันตื่นแล้วครับผม ตื่นแบบงงๆ โอเคเขากำลังจะไปไหนอะ ดาวตำรวจกำลังหายครับทุกคน โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่ game over เดี๋ยวเราจะลงชั้นล่างนะครับ โอเคเยี่ยม วิ่งปุ๊บลงชั้นล่าง ปั๊บ โอเคชั้นล่างดูเหมือนจะไม่มีใครมาตรวจหรอกมั้ง ตรงนี้ครับเป็น door electric lock นะครับน่าจะเป็นของตู้เซฟนี้ เส้นสีแดงเส้นสีน้ำเงินปั๊บสีน้ำเงินปั๊บ โอเค ค่อยๆเปิดมาแล้วจ้าพี่มาแล้วทองของพี่ พี่มาแล้ว โอเคครับได้ทองเรียบร้อยครับผมเงินสดอีกนิดหน่อยที่เหลือก็ เพ่นออกจากที่นี่ครับ ชิบหายแล้วตอน4 ทุ่มมันลงมาข้างล่างนี่หว่า งานงอกแล้วไงแล้วกูออกไงอะทีเนี้ย มันลงมาเช็คข้างล่างตอน4 ทุ่ม เชี่ยแล้ว โอเคมันไม่ได้เข้ามาในเซฟใช่ไหม อีเจนั้นกลับมาแล้วด้วย ที่เหลือคือ วิ่งหาทางออกอย่างเดียวครับ ตอน5 ทุ่มเขาก็ยังอยู่ตรงนี้นี่หว่า ผมว่าเราต้องยิงยาสลบออกไปครับ เดี๋ยวรอ5 ทุ่มก่อน รอ5 ทุ่มก่อนเรายิงยาสลบปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีขึ้นข้างบนเลย ง่ายกว่านะครับ คือตอนนี้ภารกิจเราเสร็จหมดแล้วนะครับ59ปึ๊บ โอเค ค่อยๆเปิด ปึ๊บ ไป เดี๋ยวเราเตรียมเพ่นกันแล้วครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าทางไหนมันออกได้บ้างนะครับ มีตู้ ATM อีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้แฮ็กเลย โอเค2ใช่1ไม่ใช่3 1ใช่3 4 5ไม่ใช่อาจจะเป็น7กับ8 6 6 1 8 7ไม่ใช่เหรอ7 8 6 1ไม่ใช่อีกเหรอ ชี้อะไรวะ6 1 8 7ไม่ได้แป๊บนึง ยังไม่มีใครมาใช่ไหม งั้นขอเวลาแป๊บ1 4 2อ้าวไม่ใช่2 4 1หลับไปเลย อย่าตะกกตะกาก โอเคผมจะหาทางออกจากที่นี่ ออกทางไหนวะออกทางไหนได้บ้างออกทางไหนได้บ้างอุ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว กูเจอแล้ว ปั๊บ yes รอดไหมวะ ได้แหละภารกิจเสร็จแหละ เยี่ยมภารกิจเสร็จแล้วครับทุกคนโอ้ my god
Send them the gold via Black Bay. I want my share too, brother.
เนี่ยอย่าลืมส่งทองให้ฉันในตลาดมืด ด้วยล่ะฉันต้องการ
We'll meet soon, and we have to celebrate this.
ส่วนแบ่งเหมือนกันเดี๋ยว เราค่อยเจอกันนะเราต้องฉลองกันหน่อยละ เยี่ยมครับภารกิจปล้นธนาคารของเราเสร็จไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย อันนี้อ๋อมันก็ตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเราไม่ได้เก็บนะครับ <laughs> โอเค ขายของก่อนดีไหมล่ะ เราขโมยอะไรมาบ้าง นี่ ขายให้หมด เยี่ยม ตอนนี้มีทองอยู่ในกระเป๋าเราเอ้ยเดี๋ยวนะ เรามีโทรศัพท์โอ้โหมีโน้ตบุ๊กที่ยังไม่ได้แฮกครับเดี๋ยวก่อน ขอจัดการได้เสร็จเรียบร้อย ปั๊บ ปั๊บ โอเค นี่อีก ปั๊บ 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 ขายให้เสร็จทีเดียวนะครับก่อนที่เราจะไปทำอะไร ปึ๊บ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  โอเค ขายหมด Sell all very good ต่อไปก็ส่งทองนะครับ ไหน ทองอยู่ไหนนี่ไงทอง7อัน โอ เค
We got the gold.
เราได้ ทองแล้วนะ
Good job. You're officially clear of all debt.
ทำงานได้ ดีมาก ตอนนี้นายเคลียร์หนี้อย่างเป็นทางการแล้วแต่ยังไม่
Well, actually not.
ทั้งหมดนะบอก
Your friend, the one who helped you with all this,
ไว้ก่อน เพื่อน ของแกที่ช่วย แกทำงานมาตลอดเนี่ยมันจะต้อง
he's going to die. What?
ตาย
You really thought that's it?
นี่นายคิดจริงๆเหรอ ว่าจะจบเรื่องนี้ได้ง่ายๆอ่ะนายขโมยของ
You stole from us, deceived us. Now
ไหนว่าเคลียร์กันแล้วไงวะเชี่ยสัจจะไม่มีในหมู่โจรจริงๆเลย
จากพวกเราไปนะเว้ย ต้องมีคนชดใช้อย่างสาสมอยู่แล้วนะ
ไอชิบหายแล้วเขาจะบอกว่า
แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยรายละเอียดกันพรุ่งนี้เอาชิปหายแล้วครับเพื่อนเราซวยแล้วทีนี้
ค่อยคุยกันพรุ่งนี้นะครับขอให้เรานอนก่อน อะไรกันครับเนี่ย ตื่นตอน 9 โมงแล้วกัน ให้กูทำอะไรอีกอะ ปล้นธนาคารยังไม่พออีกเหรอ
Meet him somewhere quiet in Madison Street.
หาที่นัดพบกับเพื่อน แกที่ไหนสัก ที่เงียบๆในเมดิสันสตรีท
My people will take care of the rest.
เดี๋ยวคนของฉันจะ
Don't worry,
จัดการต่อเอง
you're safe.
นายปลอดภัยแน่นอนฉันให้คำสัญญาโอเคเขาจะไม่ทำอะไรเรานะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยน่าจะไม่รอด
You have my word.
เชี่ยลองไปดูไม่รู้จะยังไง
เฮ้ย
ยังไม่เคลียร์เหรอเนี่ยต้องไปที่ไหนเนี่ย ไม่ใช่หลอกกูไปฆ่านะ แม่งไม่มีสัจจะในหมู่โจรจริงๆพวกมึงกูสาเข้าไปธนาคารอย่างยากลำบาก เนี่ยนะที่เงียบๆแหมเงียบมากมั้ง เงียบมากเลยพวก เอาละครับเนื้อเรื่องมาแล้ว อ๋อไอหมอนี่เองครับคนที่คอยช่วยเรามาตลอดทั้งเกม ลาก่อนวะพวก ขอโทษที คือในวงการโจรก็แบบเนี้ย เราก็ต้องเอาตัวรอดอะนะ ขอบคุณที่ช่วยเสมอมาจะไม่ลืมบุญคุณเลย <laughs> โอ้เอาละครับก็จบเกมกันไปนะครับสำหรับ Thief Simulator 2 นะโอ้โห สนุกมากๆนะครับอันนี้คือรายชื่อผู้พัฒนาเขานะ มีแค่นี้เหรอ ฮะ รายชื่อผู้พัฒนามีแค่นี้เหรอ Cookie Dev อ๋อเขาบอกเป็นรวมๆนะครับคงไม่ได้ใส่ชื่อคนอื่นเยอะแต่ทีมงานสร้างเกมนี้นี่มีน้อยมากเลยนะ
You've done as I asked, and I keep my word.
นายทำตามที่ ฉันขอ ฉันก็ รักษา คำสัญญาตอนนี้นาย
You're a free man now.
เป็นอิสระแล้ว
Who knows? Maybe in the future we'll work together again.
ใครจะไปรู้ล่ะ ในอนาคตนายอาจจะได้ทำงาน กับฉันอีกก็ได้
For now, I leave you to yourself.
แต่ตอนนี้ฉันจะปล่อยให้นายทำ ตามใจตัว เองไปก่อน
Remember what I told you about the guy who owed us $100,000?
นายจำคนนั้นได้ไหมที่ติดหนี้ฉันอยู่100,000 ดอลลาร์
Well, he paid it back.
คือเขาก็จ่ายแล้ว
Vinny did something stupid, and then the guy took revenge and killed Vinny.
วิน นี่เนี่ยไปทำเรื่อง โง่ๆมา แล้วก็ ไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันไปฆ่าวิน
Well, now I'm gonna kill him.
นี่ ฉันจะไป ฆ่ามันเพื่อแก้แค้น
I need your help, though. I will clue you in on the details soon, but if you help me, I will make you a millionaire.
ทีนี้ฉัน ต้องการความช่วยเหลือจากนายสัก หน่อย เดี๋ยวฉันจะให้รายละเอียด เร็วๆนี้ แล้วถ้านายช่วยฉันเนี่ย ฉันจะทำให้
You will never have to worry about money.
นายรวยเป็น มหาเศรษฐี เลย
You will live like a king.
นายจะใช้ ชีวิตอยู่อย่างราชา
I promise you that.
ฉันสัญญาเลย พวก
We'll talk soon.
เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เอาว่ะ ยังมีต่อว่ะ เขาจะทำให้เรารวยเป็นมหาเศรษฐีเลยว่ะทุกคน กูเชื่อได้ไหมเนี่ย เพื่อนกูก็โดนฆ่า เนื้อเรื่องก็จะมาให้เราเล่นอีกเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าในเกมนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากทำนะครับ อันดับแรกเลยนะ รีโนเวททุกอย่างก่อนนะครับ ซ่อมบ้านทุกอย่างให้มันดูดี มีสกุลรุนชาติก่อนอันดับแรกนะ บ้านใหม่ขึ้นเยอะ เนี่ยครับ <coughs> ซื้อเครื่องเสียงสักชุด แล้วก็มีของอีกหลายๆอย่าง มีรถคันหนึ่งที่เรายังไม่ได้ขโมยด้วยซ้ำนะครับ มีหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำ แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน part หน้านะ เพราะว่า part นี้เราเน้นกันขโมยทองในธนาคารใช่ป่ะ ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามแต่ part แรกนะครับ แต่ว่าเกมก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้หรอก แต่ผมก็จะกลับมาเล่นนะครับ เพราะว่าเราสามารถเล่นแบบฟรีสไตล์ได้อีกนะ มีอะไรให้เราทำอีกเยอะ คนที่โดนฆ่าไปก็น่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ นั่นแหละครับ ตามนั้น ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม